อตาคะจุ๋มคิดถึงนะคะ จุ๋มไหนเนี่ยไหนเล่ามาก่อนว่าจุ๋มไหนจุ๋มไหนจ๊ะ จุ๋มคิดถึงนะคะอยากถามถึงแม่ค่ะว่าเป็นไงบ้างได้รับบุญที่ทำให้ไหมคะ มีอะไรที่แม่เป็นห่วงไหมคะอยากได้อะไรไหมคะ อ๋อ ตกลงคิดถึงพี่หรือคิดถึงแม่เนี่ยฮะจุ๋ม จุ๋มอยู่ไหน ขอชื่อแม่หน่อยจุ๋มพี่ลืม จุ๋มจ๋าขอชื่อแม่หน่อยจุ๋มอยู่เปล่าจุ๋มโทรมาได้ไหม0935987828พี่อยากสื่อจุ๋ม 0935987828จุ๋มโทรหาพี่ได้ไหมพี่อยากสื่อลูก <laughs> จุ๋มโทรมาได้ไหมพี่หมออยากสื่อเรื่องคุณแม่โทรเข้ามาได้ไหม อุษาสร้อยสุวรรณ อุษาสร้อยสุวรรณ อุษาสร้อยสุวรรณอุษาสร้อยสุวรรณ เอ๊ะอันนี้มันมีบ้านทาวน์เฮาส์อยู่สักหลังหนึ่งไหม หืม จุ๋ม จุ๋มโทรมาไหม <coughs> มีบ้านทาวน์เฮาส์อยู่ไหมจุ๋มมันจะมีบ้านทาวน์เฮาส์อยู่หลังหนึ่ง ถ้าพี่ยืนหน้าบ้านหันหน้าเข้าบ้านประตูทางเข้าบ้านจะอยู่ทางขวามือ บ้านทาวน์เฮาส์หลังนี้ แม่อยู่ตรงนี้บ้านใครเนี่ย3โอเค หวัดดีจ้า ฮัลโหล
ค่ะสวัสดี ค่ะ
จ้าหวัดดีจ้ามาจุ๋มนะ
ค่ะ
พี่สงสัยจังไอ้ทาวน์เฮาส์นี่มันบ้านใครอ่ะ
เออหนูจะบอกว่าบ้านหนูไม่มีทาวน์เฮาส์อะค่ะ บ้านหนูมีอยู่บ้านหลังนึงคือเป็นบ้านต่างจังหวัดที่เพชรบุรีอีกบ้านหลังนึงจะเป็นบ้านอยู่ในสลัมอะค่ะแต่ที่ แต่ถ้าเป็นประตูหนูไม่แน่ใจบ้านหนูไม่มีทาวน์เฮาส์อะ
จุ๋มฟังพี่ตุ๊กนะมันมีอยู่สองที่ที่แม่เขาไป
ค่ะ
ที่หนึ่งมันเป็นอย่างนี้ที่หนึ่งอันนี้แบบเพียวๆเลยนะจุ๋ม
ค่ะ
ที่หนึ่งเป็นบ้านเรือน
บ้าน
ฟังพี่แป๊บหนึ่งก่อนที่อีกที่หนึ่งเป็นบ้าน
ฮัลโหลค่ะ
ที่หนึ่งอีกที่หนึ่งเป็นบ้านเรือนไม้เป็นบ้านไม้เลยนะจุ๋มนะยกระดับพื้นสูงยกพื้นสูงนึกออกไหมบันไดมันประมาณสัก12
ค่ะ
13ขั้นอย่างเงี้ยจุ๋มพี่ไม่แน่ใจนะ ใต้ลานบันไดจะเป็นลานปูนอันนี้เป็นบ้านใคร
ถ้าพูดเป็นประมาณเนี้ยน่าจะเป็นบ้านที่กรุงเทพอะค่ะเป็นบ้านที่เราเช่าที่เขาอยู่แล้วอยู่ในสลัมอะค่ะ
อืม เขาไปอยู่สองที่นี้แต่ถ้าสมมติแต่พี่ก็ยังเห็นอยู่ที่ทาวน์เฮาส์ด้วยนะจุ๋มเขายังอยู่ที่ทาวน์เฮาส์
ค่ะ ถ้าเป็นทาว
ยืนก้มหน้าฟังจุ๋มแป๊บหนึ่ง
ถ้าเหมือนจะเป็นทาวน์เฮาส์ หนูว่าก็น่าจะเป็นที่เพชรไหมคะ
เขาไม่รู้พี่แต่
แต่ที่เพชรมันเป็นพื้นที่บ้านเราเอง
ฟัง ฟังพี่เขายืนก้มหน้าที่ทาวน์เฮาส์ไว้จุ๋ม
อะไรนะคะ
เขายืนก้มหน้าเหมือนแบบเศร้าที่ทาวน์เฮาส์
ก้มหน้าเหมือนที่ทาวน์เฮาส์
ก้มหน้าเศร้าอ่ะเขาเศร้าอ่ะเขาเศร้าอ่ะจุ๋ม
อืมหนูนึกไม่ออกเลยอะพี่หมอตาพูดแล้วขนลุกคือแม่หนูเพิ่งเสียไปเมื่อวันที่15 มีนานะคะ
อืมแต่จุ๋มฟังพี่ตุ๊กนะทาวน์เฮาส์เนี้ยเหมือนกับว่า เหมือนแม่เขาหวงของในทาวน์เฮาส์อะ ของของเขาเนี่ยฟัง
เหมือนยังไงนะคะ
หวงของในทาวน์เฮาส์ ของของเขาเนี่ยอยู่ด้านหลังสมมติพี่ขึ้นบนบ้านทาวน์เฮาส์นี้ใช่ไหมจุ๋ม ไอ้หลังห้องเนี่ยมันจะมีของของเขาอยู่มุมห้องอ่ะอืม จริง
อ๋อ
เขาหวง
ถ้าอย่างนั้นเป็นบ้านที่เพชรแล้วค่ะพี่ตุ๊กตา
เออเขาหวงอันนี้มากมันคืออะไรไม่รู้อ่ะมันอยู่ในกล่องไว้จุ๋มมันอยู่ในกล่องเหมือนกล่องพลาสติก
คือถ้าพี่ตุ๊กตาบอกว่ามันมีของของเขาอยู่เนี้ยหนูก็จะน่าจะเป็นบ้านที่เพชรมากกว่าค่ะเพราะว่า
อืม
ลูกเขาลูกเขาเนี่ยจะอยู่ในห้องเขาห้องของเขาเนี่ย ถ้าเกิดลูกเขาจะพอจะตรงกับประตูห้องเขาซ้ายมือจะเป็นของของเขาที่เก็บไว้ตั้งแต่ในอดีตแล้ว
อืมเขาหวงกล่องนี้มากเลยจุ๋ม
กล่องนี้หนูไม่มั่นใจนะคะ
อืมกล่องมันประมาณนี้นะจุ๋มนะประมาณเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
พี่ตุ๊กตาคะเดี๋ยวหนูขอโทรอีกเบอร์หนึ่งได้ไหมคะพอดีเสียงอันนี้มันเบามากเลยค่ะ
อ่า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 
ค่ะ
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ตุ๊กตาพี่ตุ๊กตา
ตกลงได้ยินชัดไหม
คือบ้านหนูอ่ะ บ้านหนูอ่ะมีสองหลังค่ะ
เออ
คือเป็นบ้านที่เพชรบุรีคือบ้านตั้งแต่บรรพบุรุษอะค่ะ
อืม
ส่วนอีกบ้านหนึ่งเป็นบ้านที่แม่อยู่ตอนที่แม่ทำงานนะคะ
อืม
แต่บ้านทั้งสองหลังเนี้ย คือบ้านหลังที่เราอยู่กรุงเทพอะค่ะมันเป็นบ้านไม้แต่ก็เป็นสองชั้นเหมือนกัน แต่ถ้าเป็น step อย่างที่พี่ตุ๊กตาแจ้งอะค่ะ
อืม
หนูมันเป็น step เหมือนกันทั้งสองบ้าน แต่ถ้าจะบอกว่าเป็นของที่เก็บไว้และอยู่ฝั่งซ้ายมือของห้องที่เขาอยู่อะค่ะ
อืม อืม
น่าจะเป็นบ้านที่เพชรบุรีมั้งคะ
โอเคค่ะแป๊บหนึ่งนะ มาคุยกันเรื่องของ แล้วคุยกันว่าทำไมเขาเข้าบ้านนี้ไม่ได้ดีกว่าไหม เออแป๊บนึง
ค่ะ
เรียกชื่อแม่ให้พี่สามครั้งทีอะ
อะไรนะคะ
หนู เรียกชื่อแม่หนูให้พี่สามครั้งทีเอ่ยชื่อคุณแม่ให้พี่สามครั้งที
ไปที่หน้าบ้านแล้วเอ่ยชื่อแม่สามครั้ง
ไม่ตอนเนี้ยทางโทรศัพท์เนี่ยแหละเอ่ยให้พี่ตุ๊กทีเอ่ยชื่อคุณแม่สามครั้งที
คือตอนเนี้ยพี่ตุ๊กตาคือที่หนูอยู่คอนโดนะตอนเนี้ย
ไม่ไม่ไม่